So today um, I'm very proud to share you two model uh, for the two thousand twenty-one.
Starting with Fortuner four by four, HiluxRevo four by four, and following by the HiluxRevo four by two.
Today we prepare uh, the test car for six units.
Much improvement. I don't feel that we rode one ton. Very powerful.
การออกตัวการ acceleration ทุกอย่างดีมาก
การเข้าโค้งสลาลมเนี่ยตัวถังค่อนข้างจะนิ่ง
It's very good, very stable. I feel very confident.
โอ้โห ต่างกันเยอะครับ ไม่เบี่ยง โยนนุ่มนวล
And also cornering is very, very good.
เข้าโค้งนี่ผมว่าตัวถังนี่เรียบนิ่ง เกาะถนนดีมาก
I feel it's a very good balance. It's a sporty feeling and confident.
กำลังแรงม้าของเราเมื่อมาจูนกับ transmission ดีมาก เรื่อง suspension รู้สึกมีความมั่นใจขึ้นมากเลย
มีความรู้สึกว่าตัวถังนี่เรียบนิ่ง ดูดซับแรงกระแทกกระทันได้ดีด้วยนะ
Steering มันคมขึ้นนะ
Better sporty feeling and very stable steering.
ด้วยการที่มันเกาะถนนมากขึ้นก็พวงมาลัยก็รู้สึกควบคุมง่ายนะเบาขึ้น
หลังจากที่เราทดสอบรถ Revo และ Fortuner เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ท่านดูว่ารู้สึกอย่างไรนะครับ เริ่มจากท่านประธานเลยนะครับ After we test ride the Revo and Fortuner, how do you feel?
Uh, firstly, it's starting with the B cab, and the engine power is totally strong. Power or smoothness of engine, is, that is uh, my impressions. And also suspension is also very, is totally different. G R S will uh, take you to the another world, or different world. It's a totally smooth because the engine is basically similar, but it's a, if we see, if you drive, suspension is a totally different. It will give the confidence to all the customers because we don't feel so much rolling. And also, even I push the hard brake, brake is very, very smooth. G R S is very, very good, good product. I strongly recommend all of you to make a test drive. And also, please enjoy the new product.
เครื่องยนต์นะครับที่เราใช้ทั้งหมดเป็นเอ่อ สองจุดแปด จี ดี Super Power เนี่ยที่ให้แรงม้า สองร้อยสี่ แรงม้าเนี่ยมั่นใจได้ว่าหลังติดเบาะนี่คือ best in class ของรถปิกอัพเลยก็ว่าได้นะครับ
เรื่อง suspension นะทั้ง สาม รุ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ มีการทดสอบเข้าโค้งสลาลมนะครับทรงตัวได้ดีมาก รุ่นที่ประทับใจมาก ๆ ก็คือ B-Cab สองจุดแปด เมื่อเทียบกับเกียร์ที่เรามี หก เกียร์เนี่ยรู้สึกมัน match กันได้ดีมากเลย
เรารู้สึกภูมิใจนะครับกับเวลา หนึ่ง ปีกว่าๆที่ได้รับ feedback ไม่ใช่แค่เพียงลูกค้าในไทยนะฮะลูกค้าทั่วโลกเนี่ยก็ตกผลึกเป็นชุด performance ที่เราทำให้กับรถซีรีส์ของ ไอ เอ็ม วี ชุดนี้นะครับ
ต้องบอกว่าจากใจทีมงานวิจัยและพัฒนานะคะ วิศวกรของเราเนี่ยได้มุ่งมั่นและทุ่มเทกับรถคันนี้ตัว จี อาร์ Model ไม่ว่าจะเป็นในมุมของเอกลักษณ์ของ จี อาร์ ทั้งภายนอกและภายในรวมไปถึงสมรรถนะที่จะมีเสถียรภาพในการขับขี่มากขึ้น แต่เรายังคงไว้เรื่องของความนุ่มนวลในการขับขี่ หวังว่ารถคันนี้นะคะจะถูกใจคนไทยทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ